อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้ประมาณ 5:00 นนะคะ ตื่นมาทำโอเบนโตะให้มิลินอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้มิลินจะไปทัศนศึกษานะคะ ก็อันนี้คือทำตามสั่งมิลินเลยนะ ทำตามออเดอร์นะคะ เขาอยากกินข้าวกับ ปลาชิราสึนะคะ ปลาข้าวสารนะ ทำเป็นข้าวปั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำไข่ม้วนนะคะ แล้วอันนี้เป็นหมูสับกับข้าวโพดค่ะ ที่หม่าม้าชอบทำนะ แต่ว่าวันนี้มิลินขอเป็นแบบทอดนะคะ ปกติถ้าตอนเช้าๆหม่าม้าจะทำเป็นแบบว่า ย่างในกระทะแล้วก็คลุกซอสเทริยากินะ แต่วันนี้มิลินขอเป็นแบบทอดนะคะ อันนี้หม่าม้าหมักทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ก็คือปรุงรสอะไรธรรมดาแล้วก็ ใส่ข้าวโพดลงไปคลุกนะคะ แล้วก็ผสมแป้งโกกิ แล้วก็ไข่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ผักนู่นนี่นะคะ เดี๋ยวจะทำแตงกวาปรุงรสนะคะแล้วก็ มะเขือเทศก็คือตกแต่งเนาะ แล้วก็มีถั่วแระนะคะ เดี๋ยวจะใส่ในข้าวปั้นนะ แล้วมิลินเขาอยากได้เป็นแบบเสียบๆไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยว ดูซิมันมีที่ใส่หรือเปล่า โอเค ลงมือเลยค่ะ เพราะวันนี้มิลินต้องไปถึงโรงเรียน 6:30 นะคะ ก็อาจจะต้องออกจากบ้านประมาณ 6:15 ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำข้าวปั้นเอาไว้ก่อนนะ ข้าวสวยนะคะ ปรุงรสด้วยผงดาชินะคะ แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วแระลงไปผสมหน่อย แล้วก็ปลาข้าวสารนะคะ ปลาชิราสุ แล้วก็คลุกค่ะ โอเค ข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ข้าวปั้นนะคะ ข้าวปั้นย่างนะคะ ให้เด็กๆกินตอนเช้า แล้วก็จะทอดหมูนะคะ อาจจะทอดเยอะหน่อยนะคะ เผื่อให้กิน ตอนเช้าด้วย ให้พี่มิโซะด้วยกินตอนเช้า โอเค หมูทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารเช้ามิลินนะคะ ตื่นแล้ว แล้วเดี๋ยวมีส้มให้กินส้มเพิ่มได้ ผงดาชินะคะ มายองเนส โชยุนิดนึง โอ๊ย น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ ปลาแห้งค่ะ เมื่อกี้บีบโชยุแล้วแบบว่าพรวดลงไปเยอะเยอะไปหน่อยอ่ะ เดี๋ยวมาม่าจะเติมไข่ไปอีกใบนึงนะคะ รู้สึกโชยุมันจะเยอะไปกลัวมันจะเค็มนะคะ ใส่ไข่ลงไปอีกอันอีกฟองหนึ่ง เต็มเลย 20ก็ได้มั้งลูก มาม่ายังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย แตงกวาปรุงรสต่อนะคะ
เหลืออีก15 นาทีอะทุกคนต้องออกจากบ้านแล้วอะ
โรยเกลือไว้นะคะแล้วเดี๋ยวบีบน้ำ โรยเกลือไว้นะคะแล้วเดี๋ยวบีบน้ำออก ข้าวปั้นนะคะข้าวปั้น โรยปลาลงไปหน่อย นี่ไอเทมเด็ดประจำวัน ไปเจอมาที่ไดโซะนะคะ ลายโปชาโกะสุด love ของมิลิน เอาข้าวใส่เข้าไปในกระดาษนี้นะในห่อนี้นะคะ พับแล้วก็ติดสติกเกอร์ที่เขาให้มานี้นะคะ ใส่เลยต้องใส่แล้วนี่ แตงกวาบีบน้ำก่อน น้ำมันงาค่ะ โคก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  มันเค็มอยู่แล้วนะคะที่เราใส่เกลือเมื่อกี้เราก็ไม่ต้องปรุงแล้วล่ะ ใส่ถ้วยค่ะ ตอนนี้ไม่เน้นสวยงามแล้วนะคะเน้นให้ทัน <laughs> เพราะเหมือนมันจะไม่ทันแล้ว ฮะ เอาไปใส่นู่นให้เก็บไว้ให้มิโซะ มิโซะกิน ไข่ม้วนค่ะ หน้าหนาวมันต้องแบบว่าทำอะไรที่มันแห้งๆนะคะเพราะว่าไม่งั้นถ้าน้ำซอสน่ะ มันจะขึ้นไข่ไง มันแบบอากาศเย็นแล้วมันจะเป็นไข่ มะเขือเทศค่ะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน มะเขือเทศ มีหมูทอดตรงนั้นแล้วก็โอนิกิริใน air fryer มาม่าจะไม่ทันน้องแล้วเร็วทำเอง
กี่โมง
น้องจะไปแล้วเนี่ย 6:25เนี่ย
น้องยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเลย
มาม่าไลชูไม่มีเทนนิสนะ
หรอโอเค เพราะอะไรอ่ะ
มีผู้ใหญ่มาทำเหรอแล้วก็มาก็คุยกับครูอย่างเดียวไม่ได้
เสร็จแล้วค่ะทุกคนอย่างรีบด่วน
ตกแล้วเหรอ
ตกแล้วผ้าเช็ดมือนะคะ มีส้มด้วยค่ะโชคดีมากที่ปอกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนไม่งั้นไม่ได้กินแน่เลยมิรินส้ม โอเคช้อน ส้ม ผ้าเช็ดมือวะเมื่อกี้อยู่ไหน โอชิโบริเอาไปข้างนอกเหรอ ต้องมีผ้าเช็ดมือด้วยนะคะ อุ้ยใส่ไม่ได้แล้วเอาไปใส่ตรงนั้น มันมีกล่องส้มไงไม่งั้นมันปิดไม่ได้ มันปิดซิปไม่ได้เอาใส่ตรง เอาหรือว่าเอียงไป กระเป๋าก็เล็กเกินละมิริน <laughs> กระเป๋าเบบี เอาไปแค่นี้ก่อนอันนี้ใส่ข้างนอกได้ไหมโอเคไม่ เตระใช่ ผม ไปเอาวี
ตกลงหม่าม้าขับรถออกมาส่งมิลินนะคะ เพราะว่าฝนตกนะ แล้วก็เช้าๆยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ค่ะ คนเดินก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เลยขับรถมาส่งดีกว่าเพื่อความสบายใจ วันนี้ฝนจะตกทั้งวันเลยนะคะ ไม่เป็นใจกับการไปทัศนศึกษาของเด็กๆเลย
บ๊ายบายนะลูกมืดตื้อเลย สนุกสนุกนะคะ
いきます。
เตระชัยบ๊ายบาย
อาหารเช้าของแม่วันนี้ก็คือสิ่งที่เหลืออยู่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีของมาส่งด้วย เพิ่งมาส่งเลย มาตามนัด นี่ข้าวค่ะ หลังจากที่แบบอยากกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่ว่ามันหิ้วมาเองจากเมืองไทยไม่ได้นะคะ เขาไม่ให้เข้านะ ก็ได้สั่งจากพี่คนไทยอ่ะ ที่เขาปลูกข้าวนะคะ เอาข้าวไทยมาปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ยกออกมาก่อน แล้วข้าวจากพี่คนนี้คือดังมากนะ ว่ามันแบบคุณภาพแบบคือพรีเมียมมาก หุงแล้วแบบจะหอมมากอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้เป็นไรซ์เบอร์รี่นะ อันนี้มาม่าสั่งมา3กิโล ตอนแรกนึกว่ามันจะเยอะเนอะ พอได้มาแล้วแบบนิดเดียวเองอะ แล้วเข้าไปดูในเพจพี่เขานะคะ คือแบบ <laughs> ทุกคนสั่งกันแบบแทบจะเป็นกระสอบกระสอบ เราพลาดอะไรไปแล้ว นี่นะข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตอนแรกมาม่าสั่งไป5กิโลนะคะ แต่เห็นพี่เขามาโพสต์ใหม่ว่าเขามีสูตรพิเศษนะที่เขาเพิ่งจะผสมขึ้นมานะคะ เป็นข้าวผสม8อย่างค่ะเนี่ยเขาเขียนว่า mix นะ เดี๋ยวมาม่าจะแกะดู โลละ 1,000 เยนนะคะ ก็ประมาณโลละ250ค่ะ นี่ค่ะข้าว mix ข้าว mix ค่ะ นี่ค่ะข้าว mix หลายๆอย่างนะ เดี๋ยวมาม่าอ่านให้ฟังว่าเขา mix อะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่า mix ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวเขียว ข้าวเหนียวไทย ข้าวเหนียวญี่ปุ่น แล้วก็ข้าวขาวของญี่ปุ่นนะคะ พันธุ์ฮิโนฮิคาริ แล้วก็ข้าวหอมมะลิไทยค่ะ คือแบบแค่ดูอย่างนี้ก็น่ากินแล้วปะ เดี๋ยวจะหุงเลย เห็นแล้วแบบหิวข้าวขึ้นมาทันที มีข้าวเหนียวเขียวด้วยอ่ะ ไม่เคยรู้เลย นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ไรซ์เบอร์รี่ ไรซ์เบอร์รี่ เป็นไรซ์เบอร์รี่ของไทยนะคะ เพราะว่ามันแบบเม็ดยาวๆแบบนี้นะ คือจริงๆพี่เขาก็ปลูกหลายอย่างมากเลยนะคะ เนี่ย แล้วข้าวของพี่คนไทยคนนี้เขาชื่อพี่จรัญนะคะ คือแบบดังอ่ะ ดังในหมู่คนไทยมาหลายปีแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเขาก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะว่าแต่ละปีก็เห็นเขาแบบว่ามีของใหม่ๆออกมาตลอดนะคะ แล้วเป็นออร์แกนิกด้วยนะ คือแบบทำเกษตรอินทรีย์เต็มรูปแบบ อยู่ที่จังหวัดอะไรเนาะ เดี๋ยวมาไปดูก่อน ดีใจมีข้าวกิน เดี๋ยวไปขอสั่งเพิ่มดีกว่า เห็นแล้วแบบสวยมากของ พี่เขาจะมีให้หรือเปล่า เพราะว่าจองกันแบบคิวยาวเหยียดมากเลยนะคะ ข้าวสุกแล้วค่ะ เปิดดูกันหุยตอนหุงนี่คือหอมมาก นี่คือหม่าม้าหุง อันนี้เป็นข้าวมิกซ์นะคะ แล้วหม่าม้าก็ผสม ข้าวหอมมะลิไทยลงไปนะคะ จริงๆเขาบอกว่าให้ผสมข้าวขาว3กระป๋อง กับข้าวมิกซ์1กระป๋องลองดูก่อน แล้วก็เพิ่มรสตามใจ แต่ว่ามาม่าผสมไป1ต่อ1นะคะ อุ้ยน่ากินมากอะ ไข่เจียวต้องมาแล้วเนี่ย ง่ายที่สุด มันมีไรซ์เบอร์รี่ผสมด้วยนะ แล้วก็มีข้าวเหนียวดำนะ มันก็เลยสีเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะหุงกับข้าวกล้องแหละ แต่ว่าข้าวกล้องมันต้องแช่หน่อยไง อยากชิมเลย ก็เลยใช้ข้าวหอมมะลิหุง เรียบร้อยค่ะทุกคน จัดไข่เจียวมาชิมกับข้าวเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ามาม่ากลับไปอ่านดูแล้วแหละ ที่เขาให้ผสมแค่ครึ่งกระป๋อง กับข้าว3กระป๋องเนี่ย สีมันจะได้สวยนะคะ สีมันจะไม่ม่วงเข้มแบบนี้ไง มันจะเป็นสีขาวนวลๆ แล้วก็แบบว่ามี สีของข้าวต่างๆผสมอยู่ แต่มาม่าดันไปผสม1ต่อ1นะ สีมันก็เลยแบบว่าดูม่วงไปเหมือนไรซ์เบอร์รี่เข้มไปหน่อยนะคะ ในครั้งหน้าแก้ตัวใหม่ โอเคด
めっちゃ楽しかった。またว่านะครูกูฟิลจะฝนตกไปไม่ได้
ี อ้าวจริงเหรอ ซันเนนดันเนี่ย มิลินหมามาไปยืนรอมิลินนานมากเลย
มิลินเห็นมามากลับนะ
อ้าวเห็นได้ไง มามาไปยืนรอตรงโคบัง
เวลาบัสอยู่ตรงโคบังมิลินเห็นมามาเดินกลับ
อ้าวมามาไม่เห็นบัสเลยมามาไปยืนรอตรงนั้นนานมากเลยอ่ะลูกมามิลินไม่กลับมาสักทีมามาก็เลยกลับบ้านดีกว่าหนาว
โอ้ยชิคาตายู
食べた全部。よかったね。
ボールペン。
わー、全部食べた。
美味しかった。
はい。